สวัสดีครับช่างหนึ่งเองครับ เสร็จแล้ว อ่านี่คืองานแก้ทรงอ่าชุดกางเกงลายพรางนะไม่ใช่ชุดกางเกงลายพรางอ่ามันจะลดไซส์ทำทรงใหม่นะครับช่างหนึ่งเอ่อตัวนี้จะเป็นค่อนข้างจะ original มากช่างหนึ่งตัดต่อปลายขาให้ด้วยเห็นไหมกางเกงสไตล์ทหารก็สามารถตัดต่อปลายขาช่างหนึ่งจะเย็บแบบเย็บห่อนะจะพรุ่งนี้จะไม่มีโค้งอยู่เดี๋ยวดูจะเก็บเป็นตะเข็บคู่ครับคำนวณเนื้อผ้าใหม่ยกเป้าขึ้นแล้วทำทรงให้ใหม่เลยนะ หลายตัวครับอ่าสีเขียวอย่างแจมทำแบบเดียวกันครับผมอ่าอันนี้อีกตัวนึงครับลายคนละลายกันเลยนะเนี่ยอันนี้จะค่อนข้างเขียวสดตัวนี้จะเป็นเขียวฟอกตัวนี้จะเป็นออกขุ่นๆนิดนึงช่างหนึ่งทำแบบเดียวกันครับตัวนี้นะครับลูกค้าเนี่ย ได้ ช่างหนึ่งใช้ด้ายยีนนะแต่ว่าตัดต่อเสร็จเรียบร้อยก็ตรงตรงไอ้เชือกผูกเท้าอ่ะมันก็จะอยู่เหมือนเดิมผูกขาผูกปลายขาเนี่ยอยู่เหมือนเดิมถ้าบางตัวไม่มีช่างหนึ่งก็เย็บแบบตะเข็บคู่ให้นะถ้าเกิด original ต้นฉบับมันมามาแบบไม่มีอ่ะไม่มีเขาเรียกเชือกนะปลายเชือกช่างหนึ่งก็แค่ตัดแล้วก็เย็บตะเข็บคู่ให้มันจะเท่มันจะ half นะครับใช้ได้นะก็คืองานนี้ไม่ใช่มีเฉพาะกางเกงสไตล์ทหารนาวิกนะครับก็คือมีกางเกงยีนรีวายมาแก้ทรงเพิ่มอีกสองตัวครับลูกค้าท่านเดียวกันนะครับแล้วมีปะอีกหนึ่งตัวด้วยครับไปดูกันอันนี้จะเป็นรีวายห้าศูนย์หนึ่งครับห้าศูนย์หนึ่งเลย made in อะไรนะเอาไม่สามารถดูได้ครับป้ายถูกตัดออกไปเรียบร้อยแล้วไม่เป็นไร ก็รีวายเลยเนาะก็คือรีวายตัวนี้ช่างหนึ่งมาทำทรงให้ใหม่ไอ้จริงก็คือลูกค้าไปแก้มาแล้วแต่ว่ามันมันยังไม่เข้าทรงลูกค้าบอกว่าอย่างนั้นแล้วก็ตะเข็บที่เอ่อเขาเย็บมาแล้วก็มันเหมือนของช่างหนึ่งที่ลูกค้าไปดูในรีวิวนะช่างหนึ่งก็มาหรือตัดต่อออกหรือตัดต่อเดิมของลูกค้าที่ไปเย็บร้านอื่นมานะช่างอื่นมาช่างหนึ่งก็จะเดินด้ายของช่างหนึ่งเองนะครับก็คือเนี่ยมันฮับฮับแน่นๆนะแล้วทำทรงให้ใหม่ครับเอ่อมีต้นขาหัวเข่าปลายขาความยาวคือเท่าเดิมนะแต่ว่าก็คือรื้อให้ใหม่แล้วก็ทำเป็นสไตล์ของช่างหนึ่งนะครับอ่านี่อีกตัวนึงครับก็เป็นรีวายห้าศูนย์หนึ่งเหมือนกันลูกค้าไปแก้ทรงมาแล้วแต่ว่ามันยังไม่ลงตัวลูกค้าบอกว่าอยากให้ปรับอีกนิดนึงแล้วก็เดินตะเข็บของช่างหนึ่งครับช่างหนึ่งก็เนี่ยปรับเข้าให้มัน soft ลงอีกหน่อยครับเนี่ยเดินตะเข็บคู่ครับได้สองสีเนาะแล้วก็วิ่งเอ่อตัดรื้อตัดต่อไปขาออกแล้วก็ทำเป็นสไตล์ของช่างหนึ่งก็เป็นแบบนี้ครับอย่างที่เห็นนี่ครับ เออตัวนี้ก็แจ่มเนาะดูเฟรเขาแบบสวยนะนี่เดินตะเข็บของช่างหนึ่งนะอืมตัวนี้อีกตัวนึงคือปะนะครับก็คือแบบมันมันตรงนี้กระเป๋ามันเย็นเนาะก็เลยปะให้ลูกค้าแต่ว่าคือมันเสียรูปทรงแล้วอะแต่ว่ามันก็พยายามทำได้ดีที่สุดน่าอยู่ประมาณนี้เนาะเออแต่มันขาดทะลุออกมาเลยอะแผลฉกรรจ์มาก ก็เสร็จเรียบร้อยครับงานตัวนี้ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้า หกตัวเลยทีเดียวครับลูกค้ามาใช้บริการครับทำทีเดียวจะได้หล่อทีเดียวอะไรประมาณนั้นนะครับก็สนใจนะครับรับช่างหนึ่งรับงานทั่วไทยเลย add ไลน์เบอร์โทรช่างหนึ่งนะครับ N U N G เจ็ดเก้าห้า บริการทั่วไทยครับเนี่ยงานเสร็จสมบูรณ์แล้วพร้อมส่งลูกค้านะครับลูกค้าจากสุราษฎร์ธานีนี่แหละครับเป็นเป็นเป็นแบบแต่งตัวสไตล์เนี่ยทหารอะไรประมาณนี้ครับก็ตอนนี้แห่กันมาค่อนข้างเยอะครับช่างหนึ่งก็ลุยงานนะอันนี้ที่มันเสร็จเร็วขึ้นเพราะอะไรรู้ไหมช่างหนึ่งจะต้องแบกไปรื้อที่บ้านมาวัดวัดเสร็จก็มาตัดมาประกอบประกอบเสร็จก็สองสามวันกว่าจะเสร็จเออแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับพร้อมส่งงานครับ ขอบคุณมากครับติดตามชมคลิปรีวิวหน้าครับว่าช่างหนึ่งจะทำงานอะไรบ้างแบรนด์ไหนอะไรยังไงบ้างครับตัวนี้ก็คือเอ่อมีคลิปให้ชมเล็กๆน้อยๆครับผมก็เสร็จงานครับ
มีคลิปเก่าในเซตเดียวกันครับมาให้ชม
สวัสดีครับบ๊ายบาย เช้านี้ช่างหนึ่งแก้ทรงกางเกงอ่าทหารทหารนะสไตล์ทหารแก้ทรงกางเกงสไตล์ทหารเย็บแบบเย็บห่อนะครับก็ไม่มีพงริมนั่นเองครับลูกค้าสุราษฎร์ธานีนี่แหละ เอออันนี้พอดีเอ่อต้องเก็บเอ่อคือด้วยความที่แบบมันพองมากๆช่างหนึ่งก็เลยต้องเก็บไอ้สะโพกเข้าให้อีกมันมันพองอ่ะเวลาเราทำทรงเสร็จแล้วมันก็ยังพองอยู่ก็เลยบีบสะโพกเข้าไปอีกนิดนึงประมาณสองนิ้วได้ประมาณนั้นแหละแล้วก็ทำทรงให้ใหม่ลูกค้ารายละเอียดปลีกย่อยพวกใบพงใบโพในช่างหนึ่งก็พยายามต่อให้มันตรงกันนะก็เย็บห่อให้เหมือนเดิมนั่นแหละ ขั้นจังหวะลูกค้ามารับสินค้า เอาเอาเอากลายเป็นหนึ่งบาท เก่งมาตัดขา ขอบคุณครับ ลูกค้ามาก็เมามอยกันนิดนึงเสื้อแจ็คเก็ตก็เสร็จแล้วลูกค้าจากที่ไหนไม่รู้จำไม่ได้แล้วเดี๋ยวมันยังอีเสียเอาทำต่อ อันนี้ช่างหนึ่งล้มตะเข็บนะครับเย็บห่อให้นะครับอืมจัดไป เอาให้แน่นๆช่างหนึ่งใช้ด้ายยีนนะยีนวีนัทเย็บมันจะทน อืมเห็นไหมช่างหนึ่งต่อใบโพให้เรียบร้อยแล้วนะมันจะได้แบบนะ สวยๆอ่าแล้วก็เป็นเย็บตะเข็บคู่เนาะเย็บห่อให้เนาะ อืม ให้ดีมันจะสวยไง ลูกค้าไปสวมใส่แล้วมันสังเกตก็ไม่รู้ว่ามันมีการ เย็บขึ้นมาใหม่นะมันก็คือแบบมัน original อ่ะอ่าเห็นไหม เป็นลักษณะนี้ตะเข็บคู่อืม โอเคโอเคโอเค อืมเป็นไง แน่นปึ๊ก แจ่มจรัสประหลัดบอกแจ่มจัดประหลัดบอกเห็นไหมเย็บห่อ มันไม่มีโค้งริมมันจะแน่นมันจะทน สิบสิบปีใช้ไปเถอะ ส่วนทรงกางเกงตัวนี้ช่างหนึ่งทำเสร็จแล้วนะพอดีไม่ได้ถ่ายไว้ เนี่ยเขาเย็บห่อไหมข้างในก็คือเย็บห่อหมดแหละ ไม่มีโค้งริมครับยกเป้าขึ้นให้ต้องสามนิ้ว ช่างหนึ่งใช้ด้ายยีนวีนัทเห็นไหมเนี่ยมันกำลังพอได้เลย เสร็จช่างหนึ่งก็จะเก็บงานให้อีกนิดหน่อยเพราะว่ามันจะต้องรื้อออกมาเพื่อ เย็บห่อใหม่นะ เย็บคู่อีกนั่นแหละ นี่เห็นไหม มันจะแน่นๆทนๆฮับฮับหน่อย เสร็จก็ติดหูโอ้ไม่อ้าวใส่ใส่ไป อืมโอเคแน่นแน่น แน่นปึกเลยไม่ต้องห่วงหรอก แน่นปึก เนี่ยมันออกมาก็เป็นอย่างเงี้ยช่างหนึ่งต้องเลื่อนใบโพนิดนึงเพราะว่ามันไม่ตรงกันเวลาเก็บเข้าอ่ะ เข้าไปต้องสองนิ้วอยู่เนี่ย เสร็จแล้วเนี่ยทรงก็เสร็จเรียบร้อยครับคือจริงช่างหนึ่งจะต้องยกเป้าไล่ทรงใหม่หมดเลยคือล้มตะเข็บคู่นะครับเป็นการเย็บห่อแล้วช่างหนึ่งก็จะคำนวณนะเพื่อเพื่อให้ขามันไม่บิดสังเกตว่าขามันจะไม่บิดตะเข็บมันจะอยู่ตรงมันต้องคำนวณเนื้อผ้าใหม่หมดเลยนะครับงานสไตล์ช่างหนึ่งนะแล้วก็ตัวนี้ก็คือช่างหนึ่งก็เก็บสะโพกเข้าให้ด้วยมันจะได้ไม่พองมากนะเวลาลูกค้าไปสวมใส่นะก็โอเคเนี่ยส่งเสร็จเรียบร้อยครับ ลูกค้าบอกว่าอยากจะได้แบบเป็นกระบอกเล็กเอ่อตอนแรกลูกค้าบอกจะออกเดรสช่วงหนึ่งบอกว่าเดรสมันไม่ได้ผ้านี้มันไม่ยืดหยุ่นนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องทำเป็นกระบอกเล็กแค่เล็กสุดก็ประมาณตัวนี้คือหกนิ้วครึ่งนะครับไล่ต้นต้นขาหัวเข่าปลายขาแล้วก็ความยาวปรับใหม่หมดยกเป้าขึ้นนะครับแล้วก็เก็บสะโพกเข้านะเนี่ยเสร็จเรียบร้อยครับขอบคุณมากครับลูกค้าจากสุราษฎร์ธานีนี่แหละ โอกาสหน้าใช่ไหมครับ add ไลน์ ไอ ดี ช่างหนึ่งเหรอ เอ็น ยู เอ็น จี เจ็ดเก้าห้าห้า บริการทั่วไทยครับสอบถามได้ส่งรูปส่งไฟล์ข้อมูลมาได้ครับหมุนกางเกงที่จะแก้ก็ไปวัดจากแบบที่มีหรือตามตามที่ช่างหนึ่งแนะนำไปก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้ครับไม่ยากครับ แก้ทรงยีนแบรนด์เนมทั่วไทย by ช่างหนึ่ง ร้านอยู่สุราษฎร์ธานีครับ
ติดตามชมคลิปรีวิวหน้าครับว่าช่างหนึ่งจะทำงานอะไรครับแบรนด์ไหนยี่ห้ออะไรจะเป็นเสื้อหรือกางเกงหรือเสื้อแจ็คเก็ตครับติดตามชมครับสวัสดีครับบ๊ายบาย